สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสาวคนเล็กอายุครบ 18 นะคะ ก็กะว่าจะพาไปทานข้าวกัน ก็เป็นร้านโปรดของลูกสาวนะคะ ทุกปีเลยนะคะ เขาจะต้องไปกินร้านนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าร้านไหนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะนุชอยู่ในรถเพราะว่ากำลังจะออกไปซื้อของนะคะที่ Kroger เพราะว่า ต้องตุนอาหารนะคะ รู้สึกว่า week หน้าเนี่ยเท็กซัสจะมี snow แล้วก็ sleet แบบถนนจะลื่น แล้ววันนี้ที่ออฟฟิศเขาก็ meeting กันนะคะว่า อาจจะให้ work from home วันจันทร์ วันอังคาร ไม่แน่ใจว่าจะวันไหนบ้าง แต่ว่าเขาก็ meeting แล้วก็บอกให้ทุกคนรู้ไว้ก่อน แล้วก็จะได้เก็บตุนอาหาร เพราะบางทีเท็กซัสนะคะ เวลาแบบ เดี๋ยวถอดแว่นกันค่ะเท็กซัสนะคะ เวลาไฟ ไม่พอทุกคนทุกบ้านแบบใช้ heat กันเยอะใช้ไฟกันเยอะนะคะ ก็จะทำให้ ไฟดับค่ะมีเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ ที่เท็กซัสมีพายุหิมะเข้านะคะ คือปกติอะเท็กซัสจะไม่ค่อยมี snow นะคะ มันก็จะแค่หนาวหนาวแต่ว่ามีอยู่ปีหนึ่งที่แบบพายุหิมะเข้าแล้วก็ ไฟดับเกือบทุกบ้านนะคะ นอกจากบ้านที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลอะไรเงี้ย ไฟมันจะเขาจะแบบสลับกัน คือบางพื้นที่นะคะ ก็จะดับไป ตลอดเวลาเป็นเวลาวันสองวันเลย แต่บางพื้นที่นะคะ เขาก็จะแบบสลับกันปิดปิดเปิดเปิดตรงนี้ได้ไฟ 5 ชั่วโมง แล้วก็ดับเสร็จแล้วให้บ้านอื่นได้บ้างหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะมันก็เลยอยู่ในภาวะที่ทุกคนไม่ไว้วางใจนะคะ คิดว่าวันนี้เขาน่าจะมีการกักตุนอาหารกันแน่ๆเลย เวลาเขาตุนอาหารนะคะ เดินเข้าไปใน Kroger นะคะ โล่งมากเลยขนมปงขนมปังอะไรไม่เหลือเลยอาหารอะไรที่ไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องใช้ไมโครเวฟอุ่นนะคะ ก็ ส่วนใหญ่จะหมดก่อนนะคะ แล้วก็พวกน้ำพวกอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนุชจะเข้าไปช้อปปิ้งซื้อของตุนไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปรับเด็กๆ แล้วก็ ไป พาลูกไปกินดินเนอร์นะคะ อาจจะถ่ายคลิปมาให้ดูได้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่ค่อยชอบออกกล้องยิ่งพ่อเขายิ่งไม่ชอบออกกล้องใหญ่เลย แต่จะพยายามถ่ายบรรยากาศถ่ายตอนขับรถไปอะไรอย่างนี้แล้วกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ ก็เป็นคลิป วันเกิดของลูกสาวคนเล็กแล้วกันนะคะ อายุ 18 แล้ว ไม่น่าเชื่อเลยเร็วมากเลย ลูกสาวคนโต 21 คนที่ 2 18 แล้วนะคะ เดี๋ยว ติดตามแล้วกันนะคะ แต่ตอนนี้นุชขอเข้าไปซื้อของ Kroger ก่อน เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าของ Kroger เนี่ยที่ Kroger มองเห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ะที่ Kroger นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อของแล้วก็เดี๋ยวจะอัดคลิปเป็นช่วงๆ แล้วมาตัดต่ออีกทีนะคะ เฮ้ย เสร็จสักทีค่ะ นานเหมือนกันนะเนี่ย ว่าจะมาแค่แป๊บเดียวแต่ต้องรีบกลับแล้วด้วย เพราะว่ามีไอติมด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะได้พาเด็กๆออกไปกินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายต่ออีกนิดอีกหน่อยนึงตอนที่พาเด็กๆไปกินข้าวที่ร้านอาหารแล้วกันนะคะ เกลวันนี้วันอะไรคะ วันอะไรเลย ฮะ
It's วันเกิดของแก้ว
Yeah happy หรือเปล่าหรือวันนี้
Yeah.
โอเค bye bye กล้องด้วยเลย
Bye bye กอง
<laughs>
เดี๋ยวเราข้ามไปตรงช่วงเป่าเค้ก birthday เลยนะคะ
Happy birthday to you ไว้ตรงไฟหน่อยเลยตรงนี้ Happy birthday to you Happy birthday dear แก้วกี <laughs> Happy birthday to you Make a wish กันเลย แม่ขอให้คำอธิษฐานหนูเป็นจริงเลย เย้ ปีนี้เกลอายุเท่าไหร่แล้วคะ 18 18 โอเคเลย Happy birthday อีกทีค่ะ Love you babe Love you มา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  ไหนขอดูเค้กปีนี้หน่อยสิลูก น่ากินแค่ไหนเป็นเค้ก
ปกติแล้วบ้านนี้นะคะจะซื้อเค้กแยกเป็นชิ้นๆนะคะ
เค้กอะไรลูกแกวันนี้เค้กอะไรคะ
ใครชอบอันไหนก็ซื้ออันนั้นแล้วก็มาแชร์กันกินค่ะ จะได้ไม่ต้องเหลือไว้ในตู้เย็นนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เคเลยบายบายกัน
ขอบคุณค่ะ